สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ก็ ตี 5แล้วนะคะ ตอนนี้เนาะส้มจะพาทุกคนไปดูร้านขายของของพ่อแม่นะคะ หลายๆคนถามเข้ามาว่าร้านขายของของพ่อแม่ส้มยังอยู่ดีหรือเปล่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะทุกๆเช้าประมาณตี 5นะคะส้มจะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปช่วยพ่อแม่ขายของนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านคนละหลังนะคะ อันนี้ก็พ่อเพิ่งกลับมาถึงจากตลาดเช้านะคะ กลับมาจากตลาดเช้าชุมแพนะคะ ขนของลงจากรถนะคะ ทุกคนลูกค้ามารอแล้วนะคะ ลูกค้าของพ่อแม่ดีมากบางครั้งมาช่วยขนของลงจากรถนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ก็ส้มมาถึงพ่อแม่ก็มาถึงพอดีนะคะ อาหารบางอย่างบางครั้งพ่อแม่ก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ ส่วนพวกแกงพวกผัดอะไรพ่อเป็นคนทำนะคะ พ่อทำอร่อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าติดกันเต็มเลยนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็จะมีลูกค้ามาซื้อดอกไม้มาแต่เช้ามากๆเลยนะคะ เราต้องเตรียมให้ทันเนาะ ดอกไม้แม่ซื้อมาเยอะเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขายไปมั่งแล้วขายหมดแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ ก็คือหมดเกลี้ยงทุกวันเลยนะคะ บางครั้งไม่พอด้วยเนาะ
โอ้ยเห็นนางฟ้านางล้มละ
ขนมของโปรดของส้มเยอะมากเลยนะคะ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ ขนมชั้น ลอดช่องนะคะ มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ เวลาส้มอยู่บ้านนะคะ ส้มก็จะมาช่วยพ่อแม่นะคะ จัดของยกของนะคะ แล้วก็ทอนเงินนะคะ แม่ก็จะทำหน้าที่ขายของนะคะ เพราะแม่รู้ราคาสินค้าดีที่สุดนะคะ ส่วนพ่อก็ทำอาหารนะคะ พ่อทำอาหารอร่อยนะคะ
ถามหากิน
โอ้โหมี ยายบ่เห็น
ความสุข มื้อนี้เมนูเด็ดมีบ่น้อ
นี่ละต้มไก่นี่ละ
ดี
ทุกๆเช้าพ่อก็จะทำแกงหม้อใหญ่ๆออกมานะคะ 2-3 หม้อต่อเช้านะคะ ก็แม่ก็จะตักขายนะคะ ถุงละ10 บาทเองเนาะ
ไปเมื่อวานพยยัดบ่เอาเนาะมาเอาใหม่ตัวบัดนี้ จ้า เอาขนมอย่างไม่ใส่บาทแต่ ของตันตีเออ เพิ่นสิไปใส่บาทอยู่อันโกบอน
เอาแบงค์พันมาโลดเขาเอาเงินทอนที่ไหน
เออบ่ต้องเอาเงินดอกฉันไปซะก่อน เออ
บรรยากาศที่ร้านค้าของพ่อแม่ตอนเช้าๆอบอุ่นมากๆเลยค่ะ มีเสียงหัวเราะตลอดเลยนะคะ พ่อแม่ก็เลยชอบที่จะขายของไม่ยอมปิดร้านไปเที่ยวไหนกับส้มเลยนะคะ สุดท้ายนี้ส้มก็อยากขอบคุณพี่สาว FC จากเชียงรายนะคะ ที่ส่งส้มและอะโวคาโดมาให้ส้มทานนะคะ พ่อแม่ของส้มเพิ่งลองทานอะโวคาโดครั้งแรก เขาชอบมากๆเลยนะคะ พ่อเป็นคนเปิดกล่องนะคะ อุ๊ยสวยงามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ส้มเสมอมา วันนี้ส้มกับพ่อแม่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ